ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานวอเจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี มีโรตารี่มือหนึ่งของแบรนด์โชคชัยมา ลงหนึ่งล็อตนะคะจำนวนสิบตัวค่ะ มีขนาดเมตรแปดสิบห้าอย่างเดียวนะคะ โรตารี่มือหนึ่งโชคชัยค่ะ ซี เอ เอ็ม มีรับประกัน รับประกันหกเดือนนะคะ มีรับประกันจากโรงงานจากบริษัทนะคะ เขามียอยปั่นให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับยอยปั่นนะ สวัสดีค่ะหมวยน้อย สวัสดีค่ะ ค่ะ หนูมาขายโรตารี่ค่ะ คนสวย ลูกสาวคนเล็กของวอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ ราคาเมตรแปดสิบห้าอยู่ที่ห้าหมื่นสามพันบาทนะคะ ห้าหมื่นสามพันบาทค่ะ เมตรแปดสิบห้าโชคชัยสีแดงแดงนะคะ ค่ะ ใครหาอยู่ก็แวะเข้ามา ชมมาเลือกซื้อมาจับจองกันได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ โรตารี่บวกยอย เมตรแปดสิบห้า ราคา ห้าหมื่นสามพัน บาทถ้วนนะคะ ค่ะ มีอาหมวยน้อย มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ค่ะวันนี้ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานวอเจริญแทรกเตอร์ของเราด้วยนะคะ